อืม อืม อีอันนี้เลาคงสิมักคนแต่งหน้าแต่งตาตั่วเนาะ เห็นเลาญ้องผู้นั้นญ้องผู้นี้แหม เราก็ซื้อมาแต่งคือเลาก่อนนะ บัดห่าเลามัก อืม คนข้างบ้านเลาก็ญ้องดีอยู่
แต่งเข้าไป
เอ้า
ยัดเข้าไปแป้งมันโปะเข้าไป
เอ้า ข้อยก็หาก็แต่งนี่ดอกเฒ่า เจ้าว่างามบ่
จะใครก็ลิงบกโกกอยู่ดอก
เฮ้ย หาเว้าเจ้าก็
ที่ไปแสงทั้งใดก็อยู่นี่แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาแต่ละมือแต่ละเว้น
โอ้ย ข้อยก็แต่งให้เจ้าเบิ่งนั่นล่ะเอเอน ข้อยสิแต่งข้อยสิไปไส
จะว่าข้อยอยากเบิ่งซะบ่อยู่นี่
เอ้า ข้อยคือไปเห็นเจ้าน่ะญ้องข้างบ้านอยู่แหม ข้อยก็นึกว่าเจ้าสิมักจั่งซั้น
พี่สังเกตเว้ย
ผิดสังเกตอิหยัง
เริ่มจะแต่งตนแต่งตัว แต่เก่ามันบ่เป็นจังซี่นะ
หาเว้าเจ้าก็ เฮ้ย ข้อยสิเป็นอิหยัง ข้อยแต่งให้เจ้าเบิ่งเดะนี่ ข้อยบ่ได้แต่งให้ผู้ใดเดะ
แต่เก่าบอกแต่งหน้าแต่งตาส่ำใดมันก็บ่เอ้ย เฮ้ย เว้นมันสนใจแต่ง จักขี้หูขี้ตาเฮ็ดเอเลียดอยู่
เฮ้ย มื้อวานนี่เจ้าไปญ้องอิหยังอยู่เรือนข้างเรือนเราหั่น อุ้ย งามเนาะ ทาลิปแดงจั่งซั้นจั่งซี้
บ่ได้ว่าหยองเขาเจ้าเฮ็ด แปลกหูแปลกตาแต่บ้านเพิ่นถาม
หือ
ว่าเมียเจ้าน่ะแต่เก่าเขาบ่เคยแต่งหน้าแต่งตาจักเที่ย
เอ้า ผู้ใดมันเว้าเดี๋ยวนี้ ข้อยก็แต่งของข้อยจั่งซี้ ข้อยบ่ได้แต่งมากมายปานนั้นเดะล่ะ
เจ้าเว้าขึ้นเครื่องบ้าน
หือ หรือเจ้าว่าข้อยเปลี่ยนไปติ
ดีส่งคือนั่นแหละ
เปลี่ยนแบบใด เอ้า บอกมาดู
มีอิหยังหรือเปล่าแม่นไปลอยมักเบาเนาะ
หือ
อยู่นำกูนี่มันก็บ่เคยแต่งคักปานนี้จักเที่ย
อย่ามาเว้าเดะ
ไปซื้อลิปสติกให้มาให้เบนมันทาจักเที่ย
เอ้า นี่เจ้าก็เบิ่งนี่ นี่ก็ของเจ้าซื้อให้เดะนี่ นี่ก็ของเจ้าซื้อให้เดะนี่ เบิ่งดูนี่แม่นตามได้บ่นี่เจ้าของซื้อให้หั่น
อยู่มาเป็นปีจนสิเบิดอายุแล้วบ่หั่น
เอ้า ก็ของผัวซื้อให้เนาะ เบิดก็อย่าก็ทาคือเก่า
เออปากอีแม่สิเวิร์ดเบิ่งเซิงหั่นพาเข้าไปรถยามซื้อมาใหม่ๆหั่นบ่จักทา
หือ
มันคิดท่าหยังยามนี้มันคือสวดอีหยัง บ่มีหยังในใจอยู่นี่
เอ้า ข้อยก็เห็นเขางามเนาะ ข้อยก็อยากแต่งคือกัน เฮ้ย เจ้าก็หาเว้า
บอกกับเจ้านี่สิเสียหาสี่สิบ
หือ
จะได้ตาไปวัดมาแล้วบ่มันสั่นคือยาวหั่น
โอ้ย
ยากหลาย
ไปมาแล้วบ่เป็นซาด พระเพิ่นบ่ว่างจักเที่ยข้าจะสันเขาอยู่
ไปหาที่แตกยังพาพระมัน กูบ่ไปห้านวัดสายตาพูน
โอ้ มันมาอีหยังเดี๋ยวนี้แหมว่าสายตาติ
อย่ามาจมว่าตาบ่เห็นหงเด้อ
อุ้ยเราก็นึกว่ามันเจ้าให้ข่อยไปวัดไปว่าข่อยก็
บอดมาบ่เลี้ยงบ่เกียเด้อบ่บ่เลือนความนี่
อีหาเว้าเจ้าก็ เฮ้ย
บอกบ่ดำบ่แดง บอกกันดึงแล่นต่ำ มันคืออิหยังบุในใจมันน่ะ
ก็ที่หน้าที่หลังเจ้าก็บอกเออเจ้าน่ะไปวัดสายตาละบ่ข่อยก็แฮ่งเป็นคนปึก หึ
มันบ่ปึกดอก
เอา
มันแกล้งโง่
แน่
ได้หยังได้กินแรงหาใบแล้วบ่
เอาก็ต้มปลานี่
มันใส่หยังนอนสิแซ่บมัน
อ่ะ ก็ต้มใส่บักกอกกันตัวเถามันยังแซ่บสมอำลำอยู่ดิ
มันแม่นต้มใส่หม้อบ่
ฮะ นี่ต้มใส่บักกอกนี่ต้มใส่บักกอกนี่จังแซ่บ
โอ้ยก็แซ่บโพดบักกอกบ่เอาดอก กินจนเบื่อแล้วบักกอก
สิกินอยู่บ่มื้อแลงนี่เจ้าสิกินอยู่บ่
ต้องอันนี้ท่านได้ยุบอยู่นี่
เฮ้ย
มีห้อยบักกอกเจ้าตัวนี้
ฉันบ่ต้มสู้กินดอกเจ้าต้มกินเองเด้อสนะ
ต้มโลดก็หยอกเจ้าซื้อห่วย
เฮ็ดสู้กินแล้วก็เว้าจังซั่นจังซี่ คนอีหยัง งึดหลาย
โอ้ยเฮ็ดให้คนกินนี่ตีได้แน่เฒ่าอันใดว่าบ่แซ่บก็สิ บังคับจิตใจคนอื่นว่าแซ่บแซ่บแซ่บมันก็บ่แม่นดอก
เอาแล้วก็เฮ็ดแซ่บบ่สนะไอ้เอ็น
แซ่บจ้า
เฮ้ย
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะบ่มีไผเฮ็ดให้กินเด้
เฮ้ย ตำแจ่วข้อยก็ว่าเหลือแต่พริกตัวเหลือแต่ ห้อยถ้วยมันตัวแซ่บคักหลายหั่น
ก็ห้อยถ้วยตัวบักพริกหน่วยเดียว ปลาแดกตอนหางตอนเดียว เฮ็ดให้ผัวกินแต่ละเที่ยมันประหยัดไปฮอดไส
เอ้ายุคนี้มันเป็นยุคประหยัดดิเฒ่า บักพริกกับปลาแดกตอนเดียวก็กินรสตัวเฒ่าเจ้าสิไปเรื่องมากอีหยัง
ก็บ่ได้เรื่องมากดอกก็กินซุมื้อหั่นล่ะ
เฮ้ย
เอ้า เอ้า แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
หั่นแล้ว มื้ออื่นเจ้าสิไปงานนั่น ส่งสการนำข่อยบ่เนี่ย
โอ้ย สิบ่ได้ไปนำกันบ่หมู่เจ้าเนาะ บางใดก็สิไปส่งสการหมู่มื้อน่ะ
เออเจ้าสิไปนำข่อยอยู่บ่
สิบ่ไปนำกันหมู่เจ้าเนาะ
เออนี่ล่ะนะ คุยกันอยู่ละลัดจังได๋ล่ะว่าไป กินแล้วนั่นเจ้าก็ไปล้างถ้วยล้างชามเด้ออย่ามานั่งอยู่นี่
โอ้ย มักบังคับจิตใจผัวอีหลีเด้ ตอนน้อยๆก็ มีรถบังคับ
เออ
ใหญ่ขึ้นมาก็เครื่องบินบังคับ
เอ้าแต่ตอนนี้เด้เฒ่า
เจ้าน่ะบังคับข่อย
อุ้ย เฮ้ย ข่อยบ่ได้บังคับดอกข่อยบอกเจ้าซื่อๆ เฮ้ย
บอกอยู่ทั้งหูทั้งตาจิกอยู่สันนี่ไปคือบ่ไป
โอ้ย
ใส่ลมก็เฮาความมันบังคับบ่ล่ะ
บ่ได้บังคับดอกก็บอกผัวซื่อๆเนาะเจ้าก็
เฮ้ยเบาอ่อนเบาหวานเป็นบ่บุมีแต่ใส่อำนาจ
เฮ้ย
โอ้ โอ้ยเป็นจังไดน้อนาเกตนี่เนาะ โอ้ยอันไปถามเขานี่มันเป็นจังไดมันเป็นตาอันนั้นอยู่บ่หึ โอ้ย เงินก็แฮงบ่มีเนาะคันหาเขาให้แต่งหลายนี่มันก็โพดแล้วนี่จะเอาเงินใส่ แต่งไวๆนี่เอาไวๆนี่โอ้ยตายดิ เงินก็แฮงบ่มีนี่ โอ้ย คันนาเกตมาก็นานมาเอาอุบาทไปก็จะไปคุยดนเราก็แฮงคุยดนสละนาเกตก็ได้เว้าอยู่บ่เซา เฮาก็แฮงฮ้อนมกฮ้อนใจโอ้ยเอ้า
พี่ไอ้
อืม
โอ้ยพี่ไอ้เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วบัดนี้
เอาเกิดเรื่องอีหยังบาดนี่
ว้ายเรื่องใหญ่เลยบัดนี้
เอา คือว่าจังซั่น
เฮ้ย
มันเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้
ของเจ้ามันไปสร้างเรื่องแล้วบาดที่นี่
อืม มันไปสร้างเรื่องอีหลีติ
โอ้ย
ไม่ มึงบาดนี้เฮ็ดจังไดวะ
แม่นดอกให้ตัวเจ้า
โอ้ย
<laughs>
คนยังฮ้อนฮ้อนอยู่เนาะโอ้ย
โอ้ยเขาเจ้าก็ว่าข่อยลงไปถามมันแล้ว เขาเจ้าว่าจังซี่
บ่ เขาเจ้าว่าจั่งใด
เขาเจ้าเข้าใจเฮาอยู่ดอกมันบ่แม่นดอกพี่อ้ายแต่ว่าทางเงิน
อืม
พ่อแม่ผู้หญิงเขาก็มักมันอยู่เด้
บ่
แม่น เขาก็ว่ามันดีอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
โอ้ ย อืม ข่อยแฮ่งตกใจอยู่ข่อยแฮ่งบ่มีเงินเนาะ
ก็นั่นแล้วล่ะพี่อ้ายแต่ว่า
อืม
คันเฮาไปบอกมันจั่งสิบ่ได้เด้พี่อ้าย
ฮ้ยมันเป็นหยังสิบ่ได้เดี๋ยวนี้
เอ้าจั่งใดมันก็ต้องได้กับเขาอยู่แล้วนางอันนี้หั่น
ก็จั่งซั้นแหล้วสิบ่บอกจั่งใดเด้อ
เฮาเอ้า คันเฮาบอกมันเฮาต้องหาแผนตัวพี่อ้าย
โอ้ยหาแผนแบบใดอีกเห็นมันมาก็บอกโลดแหล้วเนาะ
โอ้ยอย่าฟ้าวบอกมัน
เอ้า
เฮาก็ให้มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซั้นแหล้วเฮาสิมีเงินใส่แต่ง
อืม
เฮ้ย
แม่นเด้ล่ะเนาะเว้าแล้วก็ได้สิเอาเงินไสล่ะมาแต่ง คันหาเขาให้แต่ง
เฮ้ยเขาไม่เอาอยู่แล้วแต่ว่าเฮานี่ต้องบอกกับหลานเฮา บอกกับบักแอดนี่ว่าจั่งใดที่ให้มันเฮ็ดเวียกให้มันได้เงินเก็บเงินเก็บทองกันตัว
เออแม่นเด้ล่ะเนาะเฮาสิเฮ็ดจั่งใดซั้น
อืม
เจ้าสิเฮ็ดแผนแบบใดเอ้าเว้าดูเว้าให้ข้อยฟังดู
เอ้า
ข้อยบ่รู้จักเดะข้อยคิดบ่ออกแล้วเดี๋ยวนี้
เอาบ่ยากพี่อ้าย
เออ
สวนสวนสวนยางเนี่ยข้อยสิแบ่งมันกรีดไปเลยครึ่งหนึ่ง
อืมสวนยางเจ้านั่น
แม่น ข้อยสิเอาน้อยๆข้อยสิเอาบ่หลายข้อยสิให้มันกรีดเลยแล้วก็ปาล์มพร้อม
เออ อืม
ปาล์มส่วนข้อยก็สิให้มันเฮ็ด
โอ้ให้ว่าใช้มันหาเงินว่าซั่นเถาะ
แม่น
โอ้เจ้าก็หัวดีเนาะอืม
เอ้าคันบ่เฮ็ดจั่งซี้นะ มันสิเอาเงินมาไสเอาพี่อ้าย
ก็แม่นอยู่แหล้วแต่ข่อยก็ยังคิดง้ออยู่นี่จักสิหาเงินไสมาให้เขา
โอ้ยเขาก็พ่อหน้าพ่อตาอยู่เด้ผ้าพ่อผืนอยู่เด้
อืม
สิเฮ็ดให้เขาอยากอายได้ซั่นบ่แม่นบ่ซั่น
ก็จั่งว่านี่แหล้ว เฮาก็แฮ่งบ่รู้ว่าเขาอยู่จั่งใดกินจั่งใดเกิดหาโอ้ยบัดหาแต่งนี่โอ้พี่น้องเขาก็จักเป็นคนจั่งใดเนาะมาเกิดหามีหน้ามีตามาเฮามาส่ำนี่ตายพอดีเด้เฮา
หั้นแหล้ว หั้นแหล้ว